เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
รถพยาบาลขนอาวุธ มุกเดิมที่โลกไม่จำ งานนี้พี่ไทยไม่ต้องออกแรง เพราะเกาหลีเขาจัดหนักปกป้องเราแทน แถมคดีพลิกนรกแตก เมื่อเพื่อนบ้านตัวแสบจนตรอก หันกลับไปปั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์กู้ชาติ งานนี้จะดิ้นหลุดหรือจะจมธรณี มาเกาะติดแนวชายแดนแบบหายใจรดต้นคอกันเลยครับพี่น้อง รถพยาบาลสายบุญปลอมกับเหลี่ยมจัดที่เขาพระวิหาร สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยหัวใจนักรบทุกท่าน กลับมาเจอกันอีกครั้งกับสถานการณ์ชายแดนที่ต้องบอกว่าเดือดปุดๆยิ่งกว่าหม้อต้มยำ วันนี้วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เปิดศักราชใหม่มา นึกว่าเพื่อนบ้านเราจะกลับตัวกลับใจ ที่ไหนได้ครับ สันดานเดิมเพิ่มเติมคือเหลี่ยมจัดกว่าเก่า มาเริ่มกันที่เรื่องที่ทำเอาผมต้องร้อง ฮะ กันก่อนเลยครับ ข้อมูลล่าสุดจากแนวหน้าของเราที่เขาพระวิหาร มันฟ้องชัดเจน จนแทบอยากจะเอาเท้าก่ายหน้าผากแทนคือ พี่แกเล่นละครลิงตบตาโลกครับคุณผู้ชม มีการตรวจพบรถพยาบาลวิ่งเข้าออกพื้นที่เขาพระวิหารยิกยิก ไอเราก็นึกว่า โอ้โห มีมนุษยธรรม ห่วงใยทหารเจ็บป่วย ที่ไหนได้ครับ พอส่องกล้องซูมเข้าไปดูดีๆ นั่นมันเสบียง นั่นมันอาวุธ ไม่ใช่คนป่วย คุณผู้ชมคิดดูสิครับ จิตใจทำด้วยอะไร เอารถที่มีสัญลักษณ์กาชาด รถที่ทั่วโลกเขาให้เกียรติว่าเป็นรถช่วยชีวิต เอามาใช้ขนกระสุน ขนเข้ากล่อง เพื่อหลบเลี่ยงการถูกตรวจจับและโจมตี นี่มันไม่ใช่แค่หัวหมอนะครับ แต่มันคือการฉวยโอกาสแบบหน้าไม่อายที่สุด คือกะว่าถ้าไทยยิงรถพยาบาล ไทยจะกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาโลกทันที แผนสูงจริงๆนะพ่อคุณ แต่เสียใจด้วยครับ ความลับไม่มีในโลก หลักฐานเรามัดตัวแน่นหนา คลิปวิดีโอก็มี ภาพถ่ายดาวเทียมก็ชัด งานนี้จะแก้ตัวยังไง บอกว่าคนป่วยกินลูกปืนแทนยาแก้ปวดหรือครับ ยังไม่หมดแค่นั้น ความแสบของเขายังลามไปถึงการแฝงตัวครับ มีรายงานว่าพบกลุ่มคนแต่งตัวดีๆ เหมือนนักท่องเที่ยวระดับ วี ไอ พี เดินชิวๆอยู่แถวปราสาทเขาพระวิหาร ไอเราก็มอง เอ๊ะ ท่าทางมันทะแมงทะแม่ง เดินชี้ไม้ชี้มือเหมือนกำลังวางแผนรบมากกว่าชมวิว สรุปคืออะไรครับ เป็นสปายครับพี่น้อง แฝงตัวมาในคราบนักท่องเที่ยว เพื่อมาส่องดูฐานทหารไทย มาดูจุดวางกำลังของเรา แล้วก็เนียนถ่ายรูปกลับไปวางแผน โอ้โห นี่มันยุค สองพันยี่สิบหก หรือยุคสงครามเย็นกันอยู่ได้ แต่บอกเลยว่าทหารไทยเรารู้ทันหมดแล้วครับ ยิ่งช่วงที่มีการขนย้ายอาวุธออกจากเขาพระวิหาร เพื่อสร้างภาพลักษณ์มรดกโลก พี่แกก็เล่นใส่ถุงกระสอบอำพราง ทำลับๆล่อๆเหมือนพวกขนของหนีภาษี คือถ้าบริสุทธิ์ใจจริง จะหลบทำไม จะซ่อนทำไม นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าพิรุธเดินได้ ผมวิเคราะห์เลยนะว่า งานนี้กัมพูชาเขากำลังจนแต้มในเวทีโลก เพราะนานาชาติเริ่มเบือนหน้าหนี เริ่มรู้ไส้รู้พุง เขาเลยต้องพยายามทำทุกวิถีทาง ยัดเยียดความผิดให้ไทย สร้างสถานการณ์ให้ตัวเองดูน่าสงสาร แต่หารู้ไม่ว่า ยิ่งดิ้น ยิ่งมัดตัวเอง ยิ่งใช้รถพยาบาลบังหน้า ยิ่งประจานตัวเองว่าไม่มีเกียรติในการรบแม้แต่นิดเดียว แล้วที่พีคคือ ทหารไทยเราเตือนไปดีๆว่า หยุดนะ หยุดบิดเบือนข่าวสาร พี่แกฟังไหมครับ ไม่ฟังครับ แถมยังทำหูทวนลม ใส่ร้ายป้ายสีเราต่อ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าคนประเภทที่คุยด้วยเหตุผลไม่รู้เรื่อง ต้องคุยด้วยหลักฐานเท่านั้น เดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาแฉให้ฟังต่อว่า พอแผนแตกแล้ว เขาหงายการ์ดอะไรมาสู้กับเรา บอกเลยว่า ฮาจนน้ำตาเล็ดครับ
มาต่อกันให้ไวครับคุณผู้ชม หลังจากที่แผนรถพยาบาลแตก แผน spy โดนจับโป๊ะได้ เพื่อนบ้านผู้น่ารักประชดของเราก็งัดไม้ตายก้นหีบออกมาใช้ครับ นั่นคือการ์ดนางเอกเจ้าน้ำตา โฆษกฝั่งเขมรออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว หน้าตาขึงขัง แต่แววตาล็อกแลก บอกชาวโลกว่า ดูสิครับ ดูสิคะ ประเทศไทยรังแกพวกเรา ไทยเป็นยักษ์มาร รังแกประชาชนตาดำๆ โอ้โห ฟังแล้วอยากจะมอบรางวัลตุ๊กตาทอง สาขาบทละครตบตาประชาชนยอดเยี่ยมให้เลย ประเด็นที่เขาหยิบมาเล่นรอบนี้ คือที่บ้านหนองจานครับ เขาอ้างว่าไทยเราใจร้ายใจดำ เอาตู้คอนเทนเนอร์ เอาลวดหนามไปปิดกั้นพื้นที่ทำให้ประชาชนกว่าพันครอบครัวกลับเข้าบ้านไม่ได้ บอกว่าบ้านเรือนเสียหายจากการโจมตีของไทย ช้าก่อนครับ หยุดมโนเดี๋ยวนี้ ความจริงคืออะไรรู้ไหมครับ พื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ทับซ้อน เป็นพื้นที่ความมั่นคง และที่สำคัญ ไทยเราทำตามกฎกติกาเป๊ะๆ การวางลวดหนาม วางตู้คอนเทนเนอร์ มันคือการจัดระเบียบชายแดน ป้องกันการลักลอบเข้าเมือง ป้องกันของผิดกฎหมาย และป้องกันพวกที่ชอบเนียนขยับลักเขตแดน ถ้าคุณไม่ได้คิดจะทำอะไรผิดกฎหมาย คุณจะกลัวลวดหนามทำไมครับ หรือว่าลวดหนามมันไปขัดขาธุรกิจสีเทาของใครหรือเปล่า แล้วไอ้ที่บอกว่าบ้านเรือนเสียหายจากการทิ้งระเบิดของไทยแหม่พูดซะไทยเราเป็นผู้ร้ายข้ามแดน ถามหน่อยเถอะครับ รอยกระสุน รอยระเบิดนั่นน่ะ ฝีมือใครเริ่มก่อน ใครยิงข้ามมาก่อน พอโดนสวนกลับแล้วมาร้องไห้ฟูมฟาย นี่มันนิสัยเด็กเกเรชัดๆ ตบเขาแล้วพอเขาตบคืน วิ่งไปฟ้องแม่ ผมบอกเลยนะว่ายุทธวิธีนี้มันเก่ามากครับ การใช้โล่มนุษย์ หรืออ้างความเดือดร้อนของชาวบ้าน เพื่อกดดันทางการทหาร มันคือกลยุทธ์ของพวกที่สู้ซึ่งหน้าไม่ได้ พอสู้ไม่ได้ก็เอาชาวบ้านมาบังหน้า เอาดราม่ามาบังความจริง หวังจะให้ ยู เอ็น หวังจะให้องค์กรสิทธิมนุษยชนเข้ามารุมด่าไทย แต่ขอโทษทีครับ โลกเขามีอินเทอร์เน็ต เขามีดาวเทียม เขาเห็นหมดว่าใครทำอะไร พื้นที่ที่คุณอ้างว่าไทยไปยึดน่ะ มันเป็นพื้นที่ที่ไทยเราดูแลรักษาอธิปไตยของเราอย่างถูกต้อง การที่คุณพยายามจะยัดเยียดว่าไทยปล้นทรัพย์สินทำลายบ้านเรือน มันคือการโกหกคำโตเพื่อกลบเกลื่อนความล้มเหลวของการบริหารประเทศของตัวเองหรือเปล่า ลองคิดดูสิครับ ประชาชนตัวเองเดือดร้อน แทนที่จะหาทางเจรจาดีๆ ดันมาสร้างเรื่องปั่นกระแสเกลียดชังไทย เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาปากท้องในประเทศตัวเอง นี่มันสูตรสำเร็จเผด็จการชัดๆ แล้วดูสิ่งที่ไทยทำครับ เราตอบโต้ด้วยความนิ่ง เราตอบโต้ด้วยหลักฐาน เราไม่เคยไประรานใครก่อน แต่ถ้าใครมาระรานแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว เราก็ไม่ยอมเหมือนกัน อยากจะร้องเรียนองค์กรโลก เชิญร้องไปเลยครับ เพราะเอกสารเราปึก หลักฐานเราแน่น แต่ระวังนะ ร้องไปร้องมาจะโดนแฉกลับจนหน้าหงายไม่รู้ตัว เดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่า นอกจากการ์ดนางเอกแล้ว ยังมีเรื่องรูปปั้นปริศนา ที่ทำเอาชาวเน็ตเกาหลีถึงกับของขึ้น จนต้องโดดมาปกป้องไทย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมโอปป้าถึงเดือดแทนเรา ห้ามพลาดครับ part สามมันกว่านี้อีก
มาถึงจุดพีคของเรื่องราวในวันนี้ครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่าสะใจคนไทยทั้งประเทศ เมื่อเพื่อนบ้านเราพยายามจะเล่นประเด็นรูปปั้นบริเวณช่องอานม้า หวังจะสร้างกระแสว่าไทยทำลายศาสนสถานทำลายวัตถุโบราณ เพื่อปลุกระดมให้คนของเขาเกลียดเรา และหวังจะให้ชาวพุทธทั่วโลกประณามไทย แต่ช้าแด่เกมนี้มันพลิกครับคุณผู้ชม พลิกแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เพราะความจริงก็คือ ไอ้รูปปั้นพวกนั้นน่ะ มันไม่ใช่ของโบราณร้อยปีพันปีอะไรเลยครับ มันคือรูปปั้นงานโอท็อปเพิ่งปั้นเสร็จหมาดๆ แถมทำจากโครงเหล็ก ปูนซีเมนต์ธรรมดาธรรมดา ที่ทหารกัมพูชาหน่วยหนึ่งสร้างขึ้นมาเอง ไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์ทางประวัติศาสตร์อะไรเลย คือกะจะสร้างมาปักจองที่ดิน สร้างมาเพื่อเคลมพื้นที่ แล้วพอไทยเรารื้อถอน เพราะมันรุกล้ำและไม่ใช่ของจริง พี่แกก็รีบถ่ายรูปไปฟ้องโลก ดูสิดูสิ ไทยทำลายพระพุทธรูป โธ่พวกคุณเอ้ย จะเล่นมุกนี้ปรึกษาคนปั้นหรือยัง เหล็กเส้นข้างในยังโผล่อยู่เลย แล้วที่เด็ดที่สุดคือคอมเมนต์จากชาวเน็ตทั่วโลกครับ โดยเฉพาะชาวเกาหลีใต้ งานนี้โอปป้าไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เขาเข้ามาคอมเมนต์ปกป้องไทยกันรัวๆ ชนิดที่ทัวร์ลงกัมพูชาจนหลังแอ่น มีคอมเมนต์หนึ่งจากเกาหลีที่ผมอ่านแล้วจี๊ดถึงใจ เขาบอกประมาณว่า จะเป็นระเบิดคลัสเตอร์ หรืออาวุธชนิดไหน ก็ไม่มีตัวอะไรมาโจมตีประเทศกัมพูชาได้หรอก เพราะประเทศนี้เก่งแต่เรื่องสร้างเรื่องเท็จ โอ้โห แรง เจ็บจี๊ด บางคนก็บอกว่ากองทัพไทยทำถูกแล้ว รูปปั้นพวกนั้นสร้างมาเพื่อยั่วยุ ไม่ใช่เพื่อศรัทธา และมีอีกหลายคอมเมนต์ที่บอกว่า กัมพูชาชอบขโมยวัฒนธรรมไทย ชอบเคลมของไทย จนโลกเขารู้ทันกันหมดแล้ว อย่ามาเรียกร้องความสงสารเลย คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ความดีชนะทุกสิ่ง และความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ที่ผ่านมาไทยเราอดทน เราเป็นสุภาพบุรุษ แต่พอมันถึงขีดสุด โลกเขามองออกครับว่าใครคือทองแท้ ใครคือทองชุบ
การที่ชาวเกาหลีหรือชาติอื่นๆเขาออกมาเข้าข้างไทย ไม่ใช่เพราะเราจ้างเขานะครับ แต่เพราะวีรกรรมที่เพื่อนบ้านเราทำไว้เนี่ยมันเยอะ ทั้งเรื่องเคลมมวยไทย เคลมชุดไทย เคลมวัฒนธรรม จนคนเขาเอื่อมระอา พอมีเรื่องนี้ขึ้นมา อีกฝ่ายเลยหมดความน่าเชื่อถือไปโดยปริยาย เรียกได้ว่างานนี้กัมพูชาหน้าแตกหมอไม่รับเย็บครับ กะจะจุดไฟเผาไทย ไฟดันย้อนกลับไปไหม้บ้านตัวเองเฉยเลย รูปปั้นที่หวังจะเป็นเครื่องมือทางการเมือง กลายเป็นหลักฐานประจานความขี้จุของตัวเอง และนี่คือบทเรียนสำคัญครับว่า อย่าคิดว่าโลกนี้โง่ อย่าคิดว่าการปั้นน้ำเป็นตัวจะใช้ได้ผลตลอดไป ไทยเรายืนหยัดด้วยความถูกต้อง และเพื่อนแท้จะปรากฏตัวเมื่อเราทำสิ่งที่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนครับ พอเรื่องการทหารแป๊ก เรื่องวัฒนธรรมพัง เขาจะหันไปหารายได้หลักของเขาแล้วครับ นั่นคือวงการมิจฉาชีพ จะเป็นยังไง ไปลุยต่อ part สี่ครับ
เอาละครับคุณผู้ชม ในเมื่อการทหารก็สู้ไม่ได้ การทูตก็แพ้ยับเยิน วัฒนธรรมก็โดนจับโป๊ะ เพื่อนบ้านแสนดีของเราจะเหลืออะไรทำกินเลยครับ คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้ว ก็ต้องกลับไปซบบอกธุรกิจมืดที่ตัวเองถนัดที่สุด แก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ระดับโลก นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ นะครับ รายงานล่าสุดระบุชัดเจนว่า ตอนนี้กัมพูชากำลังกลายเป็นแหล่งซ่องสุมของมิจฉาชีพข้ามชาติอีกครั้ง มันกลับมาแล้วครับ หลังจากที่เงียบ ๆ ไปพักหนึ่งเพราะโดนจีนกดดัน ตอนนี้เริ่มกลับมาคึกคัก ในทางที่ผิดเหมือนเดิม ทำไมผมถึงบอกว่าคดีพลิก ก็เพราะตอนแรกทำท่าเหมือนจะปราบปรามโชว์โลก แต่พอนานาชาติเริ่มคว่ำบาตรเศรษฐกิจเริ่มฝืดเคือง พี่แกก็เปิดประตูรับโจรเข้าบ้านหน้าตาเฉย พื้นที่แถบชายแดน ห่างจากไทยเราแค่ ห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ย แหล่งรวมเลยครับ ตึกสูงสูงกำแพงหนาหนาๆข้างในมีแต่นักล่าฝันร้าย นั่งโทรหลอกเงินคนไทย คนจีน คนอินเดีย แม้แต่คนอินโดนีเซีย แถมงานนี้จีนที่ใหญ่ที่เขาเกรงใจนักหนา ก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วนะครับ สถานทูตจีนถึงขั้นออกประกาศเตือนพลเมืองตัวเองว่า อย่าหลงเชื่อโฆษณางานรายได้ดีในกัมพูชา เพราะมันคือกับดัก มีเคสหญิงชาวจีน ถูกหลอกไปทำงานจนหมดตัว ต้องมาเดินเร่ร่อนข้างถนน นี่มันระดับวิกฤตความเชื่อมั่นเหรอครับ ผมถามหน่อย ประเทศที่ประกาศปาวปาว่ามีอารยธรรมสูงส่ง แต่กลับปล่อยให้ประเทศตัวเองกลายเป็นรังโจรให้คนทั่วโลกเขากลัว ให้คนเขารังเกียจเนี่ย ภูมิใจตรงไหนครับ แล้วไอ้เงินที่ได้มาจากการโกงเขาเนี่ย มันจะเจริญยั่งยืนได้ยังไง แทนที่จะพัฒนาเกษตรกรรม พัฒนาท่องเที่ยวให้มันดีๆ แบบที่ไม่ต้องมาเคลมของใครอ่ะ ดันเลือกทางลัดด้วยการเป็นฐานที่มั่นให้จีนเทา ให้มาเฟียข้ามชาติ สำหรับคนไทยเราต้องระวังให้หนักครับ เพราะตอนนี้เขาหิวเงินมาก เมื่อเศรษฐกิจปกติมันไปไม่รอด เขาก็ต้องเร่งย่อจากเหยื่ออย่างพวกเรานี่แหละครับ สายโทรศัพท์แปลกๆ ข้อความชวนทำงานออนไลน์ ระวังไว้ให้ดีครับ มันมาจากทิศตะวันออกนี่แหละส่วนใหญ่ นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่า รัฐบาลที่ล้มเหลว จะนำพาประเทศไปสู่จุดไหน จุดที่ต้องหากินบนความเดือดร้อนของชาวโลก น่าสมเพชไหมครับ ในขณะที่ไทยเรากำลังเดินหน้าเจรจาการค้า พัฒนา tech hub เพื่อนบ้านเรากำลังพัฒนา scam hub แข่งกับเราซะงั้น แต่วิเคราะห์กันให้ลึกกว่านั้นครับ การที่เขาปล่อยให้มีแก๊งพวกนี้ มันอาจจะเป็นการหาเงินมาหมุนในกองทัพ เอามาซื้อกระสุน เอามาเติมน้ำมันรถพยาบาล ที่เอาไว้ขนอาวุธ มาสู้กับเราต่อก็ได้ ดังนั้นนี่ไม่ใช่แค่อาชญากรรมครับ มันคือภัยความมั่นคง ไทยเราจะนิ่งนอนใจไม่ได้ครับ
มาถึงบทสรุปสุดท้ายครับพี่น้อง จากที่ผมร่ายยาวมาทั้งหมด ตั้งแต่รถพยาบาลขนอาวุธ ดราม่ารูปปั้น จนถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มันชี้ให้เห็นอะไร มันชี้ให้เห็นว่ากัมพูชากำลังเข้าตาจนครับ และจำคำผมไว้ให้ดีนะครับ หมาจนตรอกมันจะกัดไม่เลือก สถานการณ์ตอนนี้เขากำลังโดนนานาชาติรุมจวก เศรษฐกิจภายในก็น่าจะย่ำแย่ ไม่งั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ผุดเป็นดอกเห็ดขนาดนี้ เมื่อรัฐบาลเขาแก้ปัญหาปากท้องไม่ได้ วิธีที่ง่ายที่สุดของผู้นำเผด็จการคืออะไรครับ ก็คือการสร้างศัตรูภายนอก เขาอาจจะใช้จังหวะนี้แหละครับ เปิดแนวรบกับไทยอีกรอบ ยิงตูมตามเข้ามาสักหน่อย สร้างสถานการณ์ชายแดนให้มันตึงเครียด เพื่อให้ประชาชนของเขาลืมความหิวโหย ลืมเรื่องที่รัฐบาลบริหารห่วยแตก แล้วหันมารวมใจกันเกลียดไทยแทน นี่คือมุกคลาสสิกที่ใช้มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ เพราะฉะนั้นทหารไทยต้องตื่นตัว หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ครับ ประชาชนอย่างเราก็ต้องหูตาไว อย่าเพิ่งวางใจว่าเขาเงียบไป หรือเห็นแค่รถพยาบาลวิ่งไปมา เพราะภายใต้ความเงียบนั้น มันอาจจะมีพายุลูกใหญ่กำลังก่อตัว การที่เขาใช้รถพยาบาลเป็นโล่มนุษย์ การที่เขายอมให้ประเทศเป็นรังโจร มันแสดงให้เห็นแล้วครับว่า เขาไม่มีอะไรจะเสีย และคนที่ไม่มีอะไรจะเสียเนี่ยแหละครับทำได้ทุกอย่าง แม้แต่เรื่องที่ผิดมนุษยธรรมที่สุด แต่ขอให้มั่นใจในกองทัพไทยครับ เราไม่ได้ประมาท เรามีเทคโนโลยีตรวจจับ เรามีมิตรประเทศอย่างเกาหลีที่เห็นใจเรา และที่สำคัญเรามีความชอบธรรม ถึงเขาจะเล่นสกปรกแค่ไหน แต่ถ้าไทยเรารวมใจกันแข็งแกร่ง รู้ทันเล่ห์เหลี่ยม ไม่หลงกลไปตามเกมยั่วยุของเขา สุดท้ายคนที่จะพังพินาศก็คือคนที่จุดไฟนั่นแหละครับ ฝากทิ้งท้ายไว้เลยครับ
ชายแดนไทยไม่ใช่สนามเด็กเล่นให้ใครมาลองของ ถ้ามาดีเราต้อนรับดังญาติมิตร แต่ถ้าคิดไม่ซื่อ เตรียมจองวัดรอได้เลย ถ้ายังมีวัดเหลือให้จองนะ เพราะเห็นชอบรื้อชอบสร้างใหม่เหลือเกิน จบข่าว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สถานการณ์เปลี่ยนเมื่อไหร่ ผมจะรีบมารายงานให้เดือดกว่าเดิม สวัสดีครับ
แต่ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวทำเสียงโคนัน กองกำลังบูรพาของไทยเราออกมาเฉลยความจริงแบบหงายการ์ดตบหน้าหันเลยครับ ความจริงคือไอ้รถคันนั้นน่ะมันเป็นรถเสียครับ ย้ำนะครับว่ารถเสีย มันคือรถบรรทุกที่เคยเอาไปขนลวดหนาม ขนอุปกรณ์ทำบังเกอร์ สมัยที่ไทยเราบุกเข้าไปเคลียร์พื้นที่เมื่อนานมาแล้ว แล้วรถมันเกิดพัง สตาร์ทไม่ติด ซ่อมไม่คุ้ม ทหารไทยเราก็เลยทิ้งไว้กลางทาง ให้มันเป็นอนุสรณ์สถาน หรือให้ปลวกมันแทะเล่นซะงั้นแหละครับ ไม่ได้มีการยึดหรือรบชนะอะไรทั้งนั้น มันคือซากรถบูโรถังที่จอดตายซากอยู่ ห่างจากแนวรั้วลวดหนามไทยไปแค่ร้อยเมตรเองมั้ง แต่พี่ทหารกัมพูชาแกเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ เดินดุ่มๆเข้ามาในตอนที่เราถอยออกมาแล้ว แล้วก็มาทำคอนเทนต์ มาถ่ายรูปคู่กับซากรถ แล้วโม้ว่ายึดมาได้ โธ่พ่อคุณเอ้ย สภาพ นี่ถ้าเป็นรถใหม่ๆ เครื่องยนต์ติดขับกลับไปใช้ได้ ผมจะไม่ว่าเลย นี่มันเศษเหล็ก จะเอาไปทำอะไรได้ครับ เอาไปชั่งกิโลขายหรือไง คือเห็นแล้วสังเวชใจในความพยายามสร้างภาพจริง ๆ ครับ คือถ้าไม่มีผลงานชิ้นโบแดง ก็ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้ นี่เล่นเอาขยะของคนอื่นมาเคลมเป็นถ้วยรางวัลของตัวเอง มันน่าภูมิใจตรงไหนถามจริง แถมยังมีคลิปหลุดออกมาอีก เป็นคลิปที่ทหารกัมพูชามายืนทำท่าเคารพธงชาติ ปักธงตัวเอง แล้วถ่ายวิดีโอประกอบเพลงปลุกใจ แถวแถวพื้นที่บึงตะกวน ซึ่งจุดนั้นน่ะเป็นจุดที่ไทยเราเคยเข้าไปปักธงชาติไทย แล้วร้องเพลงชาติใส่หน้ามาแล้ว พอไทยเราไม่อยู่ พี่แกก็รีบวิ่งแจ้นเข้ามาทำคอนเทนต์ทับที่ทันที เหมือนเด็กน้อยเล่นขายของยังไงงั้นแหละครับ สรุปง่ายๆ part นี้คือความฮาบังเกิดครับ ฝั่งนู้นเขาไม่ได้รบด้วยยุทธวิธีทางทหารที่น่ากลัวอะไรหรอกครับ เขารบด้วยกล้องมือถือและจินตนาการล้วนๆ สร้าง story หลอกคนในชาติไปวันๆว่าตัวเองเก่งกล้าสามารถ ทั้งที่ความจริงคือมาเดินเก็บของเก่าที่ไทยทิ้งไว้ แล้วเอาไปโพสต์อวด น่าสงสารเขานะครับ
ข้ามมาที่ความมันระดับอินเตอร์กันบ้างครับ งานนี้ไทยเราไม่ได้สู้เดียวดาย เพราะมหามิตรอาเซียน เขาจัดกฐินสามัคคีมาลงที่กัมพูชาแบบถล่มทลาย โดยเฉพาะพี่เบิ้มอย่างอินโดนีเซียและเวียดนาม ที่งานนี้บอกเลยว่าเกลียดตัวกินไข่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเกลียดพฤติกรรมเพื่อนบ้านรายนี้เข้าไส้ ทำไมอินโดนีเซียถึงเดือดขนาดนี้ ก็เพราะว่าคนอินโดเขาแค้นฝังหุ่นครับคุณผู้ชม อย่าลืมนะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์และขบวนการค้ามนุษย์ในกัมพูชาเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนไปทั่วภูมิภาค คนอินโดนีเซียจำนวนมากถูกหลอกไปทำงาน ถูกกักขัง ถูกทารุณกรรมเยี่ยงทาสในกัมพูชา รัฐบาลกัมพูชาก็แก้ปัญหาแบบขอไปที ปล่อยให้มาเฟียสีเทาครองเมือง พอมีข่าวว่าไทยกับกัมพูชาหึ่มหึ่มใส่กัน พี่น้องชาวอินโดเลยแห่กันมาคอมเมนต์เชียร์ไทยแบบถล่มทลาย คอมเมนต์ใน YouTube นี่ไหลเป็นน้ำ มีแต่อันโหดๆทั้งนั้น เช่น พี่ไทยจัดการมันให้สิ้นซาก ถล่มให้เละ ล้างบางแก๊งค้ามนุษย์ให้หมด อย่าไปยอมมัน สั่งสอนให้รู้สำนึก มีคอมเมนต์หนึ่งผมชอบมาก เขาบอกว่า เห็นภาพทหารไทยรบกับกัมพูชาแล้ว นึกว่าดูสงครามรัสเซียยูเครน มันดูสมจริง มันดูดุดัน อย่าเพิ่งหยุดยิงนะไทยแลนด์ เอาให้ราบพนาศูนย์ไปเลย พวกเราอินโดนีเซียอยู่ข้างคุณ โอ้โห นี่ถ้าแปลเป็นภาษาเขมรให้ฮุนเซนอ่าน แกคงอกแตกตาย เวียดนามเองก็ไม่น้อยหน้าครับ แม้รัฐบาลเขาจะนิ่ง ๆ แต่ชาวเน็ตเวียดนามนี่ใส่ยับเหมือนกัน เพราะเวียดนามเขาก็รู้ไส้รู้พุงกัมพูชาดี แถมมีปมประวัติศาสตร์กันมาเยอะ เขาก็เชียร์ไทยให้สั่งสอนเด็กดื้อคนนี้ให้เข็ดหลาบ กลายเป็นว่าตอนนี้กัมพูชาโดดเดี่ยวผู้น่ารักในอาเซียนครับ หันไปทางไหนก็มีแต่คนส่ายหน้าระอาใจ เพราะพฤติกรรมเนรคุณและขี้เคลม แถมยังเป็นแหล่งซ่องสุมโจรจีนสีเทาที่สร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้านไปทั่ว พลังโซเชียลอาเซียนรอบนี้ สะท้อนให้เห็นเลยว่าไทยเรามีความชอบธรรมสูงมาก เราไม่ได้รังแกใคร แต่ใครๆ ก็อยากให้เราจัดระเบียบเพื่อนบ้านรายนี้สักที มันสะใจตรงที่ว่ายิ่งกัมพูชาดิ้น ยิ่งประจานตัวเองให้โลกเห็น ในขณะที่ไทยเรานิ่งๆหล่อๆ ถือปืนเฝ้ารั้ว แต่มีกองเชียร์ระดับนานาชาติคอยหนุนหลัง งานนี้ซอฟต์พาวเวอร์จริง ๆ มันอยู่ที่ความน่าเชื่อถือครับ ซึ่งกัมพูชาไม่มี
ประชาชนจริง บินผ่านไทยเรายังจะอำนวยความสะดวกให้ด้วยซ้ำแต่นี่เงียบกริบ บินอ้อมเหมือนงูเลื้อย แถมจังหวะเวลาที่เครื่องลงจอดก็เป็นช่วงพลบค่ำพอดีเป๊ะ ผีเน่ากับโลงผุจริง ๆ ครับ คาดคะเนเวลามาถึงได้แม่นยำเหมือนนัดแนะกันทางไกลกลุ่ม ไอเราก็นึกว่าหยุดยิงเพื่อให้ชาวบ้านได้พักผ่อน ที่ไหนได้ หยุดยิงเพื่อเปิดทางสะดวกให้เครื่องบินลำนี้ลงจอดโดยไม่ต้องระแวงกระสุนปืนใหญ่ หรือไม่ต้องระแวงว่าจะโดนลูกหลง นี่มันแผนซ้อนแผน แผนซ่อนเงื่อนที่เขาเตรียมการกันมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ใครบอกบังเอิญผมจะเถียงให้คอเป็นเอ็น มันคือยุทธศาสตร์ถอยเพื่อรุก ถอยมาตั้งหลัก รอของมาส่ง แล้วเดี๋ยวพอกระสุนเต็มแม็ก คอยดูเถอะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เซ็นสัญญาสงบศึกตอนเที่ยง แต่พอตะวันตกดิน พี่แกเล่นขนของหนักมาจอดเทียบท่าหน้าตาเฉย นี่มันหยุดยิงพักรบ หรือหยุดเพื่อ reload กระสุนกันแน่ครับพี่น้อง งานนี้บอกเลยว่าเหลี่ยมจัด รัสเซียมาเอง เบลารุสจัดให้ บินอ้อมโลกหลบไทยแบบมีพิรุธสุดๆ ใครเชื่อว่าขนผ้าห่มมาแจก เชิญไปรับยาช่องสองด่วนครับ ความจริงใจราคาถูกกับเครื่องบินยักษ์จากแดนหมีขาว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มิตรรักแฟนข่าวขาเดือดทุกท่านอ้าวมาล้อมวงเข้ามา ขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้ๆ วันนี้ผมมีเรื่องที่มันขันหัวใจยิบยิบจนทนไม่ไหว ต้องเอามาแฉ เอ้ย เอามาเล่าให้ฟังกันให้หูตาสว่าง คุณผู้ฟังจำได้แม่นใช่ไหมครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย สดๆ ร้อนๆเลย
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ